เข้าหนู
ถือไว้ถือไว้ นอนเนน
นอนเน่น
อันเนี้ย
โตเด็ก
ดอเด็ก
โตเต่า
อ่า
มันถุง
อ่า
หาง
ทอทหาร
หาง
ทอทหาร
ทอทง
ทอธง
นอหนู
อ่า
ตัวไม้
บอใบไม้
ยี่ไม้ ปลา
ปอปลา
บอปลา
อ่า
ผู้พึ่ง
โอเค
ตัวตั้ง
ฝอฝา
ฝอฝา
เออ
พอพัน
เก่งมาก
มอมะ
เดี๋ยวก่อน
มอมะ
อันนี้อะไร
ฟัน
ฟอฟัน
ฟอฟัน
อ่า
กะเพรา
พอสำเภา
มอมะ
มอม้า
ยอยักษ์
ยอยักษ์
เรือเรือ
ได้แล้ว
โรลิง
เก่งมาก
ล้อแหวนตอตา
ถูก สอสลา
โสสี
สอฤษี
โสสา
สอเสือ
โสยิบ
หอหีบ
โฮหิบหอยา
รอจุฬา
ออัน
ตัวสุดท้าย
คู่ ผู้
ฮอนกฮูกกระตา
ขอไข่
ขอไข่ไป bird B bird
ซีซี
C
ซี
C
ซีโบ
C แล้วไงต่อ นี่อะไร
โอ ผู้ปงใส่ได้ไง
ลูกโป่งไปไหนอ่ะ
หาย
หายแล้ว
หายสิ
คนถ่าย